ทรัมป์คงไม่พอใจอย่างมาก
ปกติแล้วต้องเป็นทรัมป์มาเป็นคนเปิดก่อน
เพราะตอนนี้จีนรู้แล้วครับว่าสหรัฐเนี่ยแก้เกมฉันได้แล้ว
เรามีความจำเป็นอย่างมากเลยที่ต้องการแร่หายากครับ
ตราบใดที่มันยังไม่ดีลกันสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังไม่กลับไปซื้อ ยู เอส Treasury
ณ วันนี้เราเห็นอาวุธของจีนคือแร่ ส่วนอาวุธของอเมริกาคือการขึ้นภาษีแล้วก็การส่งออกเทคโนโลยี ถ้าอาวุธของทั้งสองฝ่ายเป็นแบบนี้ ใครกำลังถือไพ่เหนือกว่าคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทรัมป์ก็รู้สึกไม่พอใจที่จีนทำแบบนี้มา ตั้งแต่ สี่ห้า เดือนที่แล้ว ผมเข้าใจว่าจีนเขาก็ไม่พอใจว่าเอ๊ะเจรจากันไปกันมาทำไมอเมริกาเพิ่มมาตรการกีดกันที่กระทบจีนมากขึ้น
กุนซือของสหรัฐเนี่ย เก่งมาก หน้าฉากดูเหมือนกับจากคุณทรัมป์ก็ทำมั่วๆนะ แต่จริงๆเขาไม่มั่วสักเรื่องเลยนะ เขาเรียงกันมาเป็นระดับเลยนะ A มา B B มา C C มา D เลยนะ แล้วสลับกันด้วยนะ น้องสังเกตดู
ใครต่อยก่อนได้เปรียบ ชิงความได้เปรียบตอนนี้ ครั้งนี้ดู ดูน่าแปลก เพราะว่าปกติแล้วต้องเป็นทรัมป์มาเป็นคนเปิดก่อน ถูกไหมฮะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นจีนที่เขาชิงเปิดก่อนด้วยการเพิ่มข้อจำกัดในการส่งออกตัว rare earth
สิ่งที่จีนมีแล้วสู้ได้คือในเรื่องของทรัพยากร และเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยแร่หายากทั่วโลกเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกขุดจากจีน เรามีความจำเป็นอย่างมากเลยที่ต้องการแร่หายากครับ เพราะแร่หายากเหล่านี้ถือว่าเป็นหัวใจเลยในส่วนของพวกเอามาเป็นชิปเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆ เอามาทำในส่วนของขั้วแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ต่างๆ รวมถึงทางการกลาโหมและการผลิตอาวุธ ดังนั้นเนี่ยจีนก็เลยถือตรงเนี้ยนะครับเป็นไพ่หลักเลย
จีนส่งออกน้อยลง เกินดุลการค้าน้อยลง เกินดุลบัญชีเดินสะพัดน้อยลง สะสมทุนสำรองช้าลง เขาก็ไม่น่าจะมีเงินใหม่ไปซื้อทองนะถ้าไม่มีเงินใหม่จากทุนสำรองที่เพิ่มขึ้นไปซื้อทองเนี่ยนะเขาก็ต้องปรับพอร์ตทุนสำรองถูกไหมครับนะก็ต้องขายบางอย่างจากทุนสำรองเพื่อเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองไอ้บางอย่างเท่าที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดมันจะเอาเอาเงินเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องเป็น ยู เอส Treasury นะหรือว่าเป็นพันธบัตรสหรัฐถูกไหมได้ขายพันธบัตรสหรัฐเยอะๆเนี่ยแล้วจะไปดีลกับทรัมป์รู้เรื่องได้ยังไง
ไอ้ตอนที่ขู่เก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบที่แล้วเนี่ยจีนเขาไม่สะทกสะท้านเลยแหละ ฉะนั้นมาขู่เก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมมันไม่มีประโยชน์อะไร ใช่ไหมครับ แต่เรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยก็น่าสนใจว่าเออจะทำให้ ทางจีนเองเขาก็อาจจะหาทางที่จะประนีประนอมหรือเปล่า
เพราะตอนนี้จีนรู้แล้วครับว่าสหรัฐเนี่ย